If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กิจกรรมดีๆนะครับลุ้นได้ทุกวันที่ แมดแม็ก แปดแปด นะครับ สามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับ มีของรางวัลแจกเพียบ สนใจแอดไลน์ แอด แมดแม็ก แปดแปด นะครับ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
ข่าวแรกของเย็นนี้นะครับ ทอฟฟี่ตั้งค่าตัวโอนาน่านะครับ สองเท่าจากตอนซื้อครับ สโมสรอย่างเอเวอร์ตันนะครับ รับทราบความสนใจในตัวของอามาดูโอนาน่าจึงตั้งราคากองกลางทีมชาติเบลเยียมนะครับ สองเท่าจากตอนที่ซื้อมาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วครับ ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าโอนาน่านะครับกลายเป็นที่สนใจของสองสโมสรอย่างปืนใหญ่และก็เชลซี หลังจากเข้ามามีบทบาทสำคัญในฤดูกาลแรกกับเอเวอร์ตันทำให้ทอฟฟี่สีน้ำเงินต้องปักป้ายราคากองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเพื่อเป็นการกันท่าทีมอื่น โอนาน่าย้ายจากลิวมาร่วมทีมเอเวอร์ตันนะครับเมื่อปีที่แล้วค่าตัวคาดว่าอยู่ที่ราวๆ สามสิบสาม ล้านปอนด์นะครับบวกกับส่วนเสริมอีกจำนวนหนึ่ง โดยเซ็นสัญญาระยะเวลา ห้า ปีอยู่ในถิ่นกูดิสันพาร์คไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับดังนั้นหากมีสโมสรใดที่ต้องการตัวในซัมเมอร์นี้ก็จะต้องทุ่มเงินแตะหลัก เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับก่อนหน้านี้ฟุตบอลอินไซเดอร์เคยรายงานไปว่าเอเวอร์ตันจะยอมรับการขายโอนาน่าแต่โดยดีหากบทสรุปของฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม มีอันต้องตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกนะครับข่าวต่อมานะครับวิลเชียร์มั่นใจว่าไรนะครับจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของปืนใหญ่ครับแจ็ควิลเชียร์นะครับอดีตกองกลางของปืนใหญ่และก็เวสต์แฮมเชื่อมั่นนะครับว่าหากปืนใหญ่สามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวดีแคนไรท์มาร่วมทีมด้วยนะครับจะเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญสำหรับสโมสรปืนใหญ่อย่างแน่นอนครับไรท์มีสัญญาจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแต่มีออปชั่นในการต่อสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีกับเวสต์แฮม อย่างไรก็ตามนักเตะก็มีข่าวมาโดยตลอดว่าต้องการอำลาทีมในช่วงตลาดซื้อขายรอบต่อไปนะครับ และอาจจะเป็นการซื้อขายมูลค่าสูงอย่างแน่นอนและวิลเชียร์ซึ่งปัจจุบันรับงานเป็นโค้ชทีมระดับอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีของปืนใหญ่เชื่อมั่นว่าหากปืนใหญ่สามารถซื้อสัญญาได้สำเร็จ จะเป็นการซื้อสัญญาครั้งสำคัญอย่างแน่นอนนะครับ เขาเป็นกองกลางที่สามารถทำได้หลายอย่างมากโดยทุกคนก็อยากได้เขาไปร่วมทีมทางนั้น และสิ่งที่ผมพูดอาจจะเห็นแก่ตัวไปสักหน่อย แต่ผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีมากอย่างแน่นอนถ้าเขาได้มาร่วมงานกับมิเกลอาร์เตต้าเขาจะพัฒนาไรไปได้อีกและจะกลายเป็นคนสำคัญสำหรับผมผมเคยคุยกับดีแคนและบอกว่าเขาทำหลายสิ่งที่น่าเหลือเชื่อเขาเป็นกัปตันทีมของสโมสรในพรีเมียร์ลีกและพร้อมจะเรียนรู้เสมอ อย่างไรก็ตามคุณต้องเคารพในสโมสรของเวสต์แฮม นั่นคือสโมสรของเขา แต่อนาคตของเขาเองขึ้นอยู่กับเขาเลือก มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากกับที่เขายกระดับความสามารถจนกลายเป็นว่าสามารถลงเล่นกับสโมสรไหนก็ได้ ผมรอคอยดูเลยละว่าเขาจะเลือกสโมสรไหน แต่ผมหวังว่าเขาจะเลือกปืนใหญ่นะ มันเป็นทางเลือกที่เหมาะสมแล้วก็ลงตัวมากข่าวต่อมานะครับ ตูเร่เตือนปืนนะครับ อย่าพลาดไม่งั้นโดนเรือใบแซงแน่นอนครับ โคโลตูเร่นะครับ อดีตกองหลังของปืนใหญ่ เตือนทีมกล่าวว่า ห้ามพลาดเด็ดขาดในเส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไม่อย่างนั้นนะครับ จะถูกทางแมนซิตี้แซงหน้าคว้าแชมป์อย่างแน่นอนนะครับ ปืนใหญ่เดินหน้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยปัจจุบันคะแนนก็นำหน้าเรือใบผู้ตาม แปด คะแนน แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง เกม ซึ่งทางตูเร่เชื่อว่าทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ จะเดินหน้าไล่ล่าไม่หยุดและทีมดังแห่งลอนดอนจะพลาดไม่ได้ พวกเขาดูเป็นทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ตูเร่กล่าว คุณภาพของพวกเขาในสนาม เคมีที่เข้ากันของผู้เล่นในทีม พวกเขาเล่นเกมรับด้วยกันและเล่นเกมรุกด้วยกัน พวกเขาเจ็บไปด้วยกันและมีความสุขไปด้วยกัน ผมมองเห็นความผูกพันของครอบครัว คุณสามารถมองเห็นได้ว่าพวกเขาพร้อมสู้เพื่อกันและกัน มิเกล อาร์เตต้าทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อ สิ่งที่เขาทำในฐานะผู้จัดการหนุ่ม เป็นแรงบันดาลใจให้กับเรา คุณมองเห็นถึงพลังที่เขานำมาสู่ทีม เขาโชคดีมากที่ได้ร่วมงานกับหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลก อย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่า การได้เรียนรู้จากเขาเป็นอะไรที่สำคัญมาก แต่กับแมนซิตี้พวกเขามีประสบการณ์และปืนใหญ่ต้องระวังให้มากว่าพวกเขาจะไม่พลาด เพราะว่าแมนซิตี้ทีมนี้จะทุ่มเททุกอย่างที่มีจนถึงเกมสุดท้าย กิจกรรมดีๆนะครับลุ้นได้ทุกวันที่ แมดแม็ก แปดแปด นะครับ สามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับ มีของรางวัลแจกเพียบ สนใจแอดไลน์ แอด แมดแม็ก แปดแปด นะครับ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับข่าวต่อมานะครับ เอียนไรท์นะครับ หวังเห็นหอกส่วนเกินได้โอกาสอีกครั้งกับปืนใหญ่ครับ เอียนไรท์นะครับ ตำนานกองหน้าชาวอังกฤษออกมาแสดงความหวังนะครับ ที่จะเห็นโฟลารินบาโลกันที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีกับแรง ได้รับโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองกับปืนใหญ่จ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในฤดูกาลหน้าครับ สไตรเกอร์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการลงสนามให้กับทีมในลีกเอิง ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล โดยปัจจุบันยิงไปแล้ว สิบแปด ประตูนะครับ และรั้งตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดอยู่ในขณะนี้ ในขณะเดียวกันปืนใหญ่ก็กำลังมองหาการเสริมทัพในแดนหน้าในซัมเมอร์นะครับ เพื่อรับมือกับการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ทำให้ทางเอ็นไรท์หวังว่ามิเกลอาร์เตต้านะครับจะให้โอกาสบาโลกันอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวกลับมาจากการยืมตัวครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะกลับมาอย่างปืนใหญ่และได้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง เพราะตอนนี้เขาก้าวขึ้นไปอีกระดับด้วยความเชื่อมั่นผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นการเล่นในรูปแบบใดในลีก เขาก็สามารถทำในสิ่งที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม มันคือวิธีที่ทำให้เขาได้รับโอกาส ตอนนี้เขาอยู่ในอีกระดับหนึ่งแล้ว เขารู้ว่าตัวเองประสบความสำเร็จได้ ผมรับประกันถ้าเขาได้กลับมา เขาน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงจากผลงานที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ข่าวต่อมานะครับ เกมวัดใจเนวิลชี้ปืนนะครับ จะเป็นแชมป์ถ้าบุกชนะหงแดงเกมต่อไปครับ แกรี่เนวิลนะครับ เชื่อว่าปืนใหญ่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้นะครับ หากว่าพวกเขาสามารถบุกไปเก็บ สาม คะแนนเหนือลิเวอร์พูลในเกมที่แอนฟิลด์สัปดาห์หน้า เดอะกันเนอร์มีคิวนะครับจะยกพลไปเยือนทีมของเยอร์เก้นคล็อปในวันที่ เก้า เมษายนหลังจากที่พวกเขาสามารถเอาชนะลีดนะครับมาได้ด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง ในขณะที่ทีมหงแดงก็เพิ่งแพ้ต่อแมนซิตี้นะครับด้วยสกอร์เดียวกันในเกมนัดล่าสุด ปืนใหญ่ยังคงมีคะแนนนำห่างซิตี้อยู่ แปด คะแนนนะครับและแข่งมากกว่า หนึ่ง นัด แต่พวกเขายังคงมีลุ้นที่จะกลับมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ ยี่สิบ ปี หากยังสามารถรักษาระยะห่างเอาไว้ได้จนจบฤดูกาลนะครับ เนวิลได้วิเคราะห์ถึงโอกาสของทีมปืนโตโดยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ตนยกให้ทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับคือเต็งหนึ่งที่จะเป็นแชมป์ แต่หากมิเกลอาร์เตต้าสามารถบุกเก็บ สาม คะแนนในเกมต่อไปกับลิเวอร์พูลได้ เขาก็เชื่อว่าทีมจากนอร์ทลอนดอนนะครับจะสมหวังในซีซั่นนี้ ผมว่าตอนนี้มัน ห้าสิบห้าสิบ แล้วเมื่อ หกถึงแปด สัปดาห์ที่แล้ว ในใจผมคิดว่าแมนซิตี้จะเป็นแชมป์แน่นอน ตอนนั้นผมคิดว่าปืนใหญ่จะทำคะแนนหล่นอย่างมากมาย และพวกเขาก็จะหล่นจากตำแหน่งจ่าฝูง แต่ตอนนี้ผมมองว่าโอกาสมัน ห้าสิบห้าสิบ แล้ว ผมจะไม่มองว่าทุกอย่างจะถูกตัดสินในเกมกับหงแดง แต่ผู้จัดการทีมของเราเคยบอกเอาไว้ว่า ถ้าคุณสามารถไปชนะที่แอนฟิลด์ได้ในช่วงเวลานี้ของปี คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแชมป์ เรื่องนี้มันได้รับการพิสูจน์มาค่อนข้างมาก ถ้าปืนใหญ่ไปที่แอนฟิลด์และเก็บชัยชนะได้ ผมก็จะบอกว่าพวกเขาจะได้แชมป์อย่างแน่นอน ความเชื่อมั่นจากที่นั่นมันน่าเหลือเชื่อมากๆ ที่แอนฟิลด์คือสนามที่น่าเกรงขามด้วย ข่าวต่อมานะครับ เรดแนปชี้สาเหตุที่ทำให้สเปอร์นะครับ ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกับปืนใหญ่ครับ เจมี่ เรดแนปนะครับ อดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษ เชื่อว่าสาเหตุที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ไม่เคยประสบความสำเร็จใดๆเลยในช่วงหลังเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่มีแผนที่จะดึงนักเตะระดับ world class มาร่วมทีมนะครับ ต่างจากปืนใหญ่คู่ปรับสำคัญในพรีเมียร์ลีกที่พยายามอย่างยิ่งนะครับเพื่อคว้าผู้เล่นฝีเท้าดีมาโดยตลอด โดยกูรูแห่ง Sky Sport ได้ยกตัวอย่างข่าวเรื่องความสนใจในตัวของดิแคนไรท์กองกลางจากเวสต์แฮมของเดอะกันเนอร์ พวกเขากำลังพยายามอย่างหนักเพื่อดึงตัวมาเสริมทัพในซัมเมอร์ให้ได้ ในขณะที่แดเนียลเลวีนะครับประธานของสเปอร์นั้นเพิ่งทำการไล่อันโตนิโอคอนเต้ออกจากตำแหน่งหลังจากที่เจ้าตัวออกมาวิจารณ์นโยบายของผู้บริหาร ผมคิดว่าพวกเขาไม่มีวันที่จะมาร่วมผสมโรงไล่ล่านักเตะระดับบิ๊กเนมอย่างแน่นอน ถ้าท็อตแนมต้องการประสบความสำเร็จ พวกเขาจะต้องเซ็นสัญญากับผู้เล่นระดับนี้ ซึ่งผมว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลง พวกเขาจะไม่ไล่ล่านักเตะอย่างดิแคนไรท์ไม่ว่าเขาจะอยากย้ายมาที่ท็อตแนมหรือไม่ก็ตาม แต่จริงๆแล้วพวกเขาไม่จำเป็นต้องซื้อนักเตะค่าตัวแพงขนาดนั้นก็ได้ แต่คุณกำลังพูดถึงปืนใหญ่ที่ต้องการผู้เล่นประเภทนั้น ผมไม่คิดว่ามันเป็นสไตล์การทำทีมของท็อตแนม และจะไม่มีวันเป็นแบบนั้นตราบใดที่แดเนียลเลวียังนั่งตำแหน่งประธานสโมสรอยู่แบบนี้ กิจกรรมดีๆนะครับลุ้นได้ทุกวันที่ แมดแม็ก แปดแปด นะครับ สามารถเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยนะครับ มีของรางวัลแจกเพียบ สนใจแอดไลน์ แอด แมดแม็ก แปดแปด นะครับ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ